โอเคนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะ Artmander TH ใน Minecraft Pocket Edition นะครับผม วันนี้เราจะกลับมาสร้างโรงแรมขนาดเล็กนะฮะ หรือว่าพวกรีสอร์ทขนาดเล็กสไตล์อิตาลีจะเป็นบ้านอิตาลีก็ได้ แบบง่ายๆนะฮะ ไม่ตายแหลกขนาดนี้ผมนี่รู้สึกอยากได้เครื่องใหม่ไวๆนะ อดทนนะ อีกประมาณสักไม่ประมาณสองสามเดือนก็วันเกิดผมละ มา เราจะมาตกแต่งข้างในกันกว่าตอนนี้ ปิดประตูนะครับ หาอุปกรณ์กันดีกว่า อืม เอาเลยตกแต่ง แน่นอนครับโรงแรมมีเตียงนะฮะ มีหีบ โต๊ะครับ หนังสือซะหน่อย อะไรพวกที่มันเป็นของแบบยิบย่อยนะฮะ เพื่อความสวยงามมาเข้าไปตกแต่งกันดีกว่า แค่โต๊ะคราฟกับหีบก็พอละ นั่นแหละ ที่ปรุงยาไม่รู้เอาไว้ทำอะไร มันแหลกอย่างนี้ เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกค่อนข้างจะได้เครื่องใหม่ไวๆนะ ไม่ไหวเลยแหลกเหลือเกิน ต้องหาสิ่งที่สุดยอดนะ นั่นก็คือกระถางดอกไม้ เอาไว้ เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้นะ <laughs> ลอย ง่ายมากครับ ก็แค่ตกแต่งอย่างนี้เอง ส่วนข้างนอกก็ต้องทำเป็นแบบล็อบบี้นะฮะ เราต้องหา เรียบร้อย ก็หาเก้าอี้ เรียบร้อยแล้ว ล็อบบี้ง่ายมากเลย เอาอะไรอีกดี โซฟาเพิ่มสักตัวหนึ่ง เอาไว้สำหรับการนั่งรอ ตรงนี้เดี๋ยวตกแต่ง ด้วยดอกไม้อันใหญ่ ต้นเฟิร์น ครับ เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างบนนะฮะ มันก็ไม่ต่างกันมาก ข้างบนก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ ปิดประตู ปิดประตูนะฮะ วางเตียง เอ้ย ตู้หนังสือไม่ต้องมีห้องเล็ก เอ่อ อยู่ไหน อยู่นี่ วางหีบนะครับผม แล้วก็วางไอ้นี่ เครื่องปรุงไว้ไม่เป็นไร แล้วก็วางวางไปเถอะ นะฮะ เรียบร้อย นี่ก็ โอ้โห ไม่แหละ ที่นอนนะครับผม หีบซะหน่อย แล้วก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ตรงนี้เป็นจุดพิเศษไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน เรียบร้อย จริงๆชั้นสองไม่จำเป็นต้องมีล็อบบี้ เราเลยสร้างตู้หนังสือไว้แทนดีกว่า แล้วนี่นะ ก็อะไรอีกดี อ้อลืมไม่ได้ โอเคแล้วร้อยสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปทำสวนต่อดีกว่า เดี๋ยวผมขอไปปูหญ้าให้เสร็จก่อนเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ข้างในเสร็จแล้วเหลือข้างนอก เดี๋ยวขอไปปูหญ้าก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา